الحمد لله الخلاق العليم خالق خالق الخلق ومالك الملك وهو الولي الحميد واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله لا خير إلا دلنا عليه ولا شر إلا حذرنا منه تركنا على بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังต่อพระองค์เถิดและอย่าได้ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์เพราะสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใกล้เข้ามาแล้วดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายจงเตรียมเสบียงให้พร้อมเถิดเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ายูจาอุบิลเมาติยามัลกิยามะติกะอันนะฮูกับชุนอัมละ ท่านรอซูลกล่าวบอกว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์ความตายจะถูกนำมาในสภาพของแกะที่มีสีขาวสีดำตัวหนึ่งฟะยุกฟุบัยนันญันนะติวันนาร์แกะตัวนั้นจะถูกนำมาหยุดอยู่ที่ระหว่างชั้นอยู่ที่ระหว่างสวรรค์และนรกฟะยุกาลุยาอะฮลันญันนะห์เมื่อนั้นจะมีเสียงกล่าวบอกว่าโอ้ชาวสวรรค์เอ๋ยฮันตะอริฟูนะฮาซาพวกเจ้ารู้ไหมว่านี่คืออะไรฟะยัชรอิบบูนะวะยันซุรูนะวะยะกูลูนะนะอัมฮาซัลเมาตเมื่อนั้นชาวสวรรค์จะเงยศีรษะแล้วก็มองไปที่แกะตัวนั้นแล้วก็พูดว่าพวกเรารู้จักสิ่งนี้นี่คือความตายนี่คือสิ่งที่เราได้ผ่านพ้นมาแล้วก่อนหน้านี้วะยุกาลูยาอะฮลันนาร์เมื่อนั้นจะมีเสียงกล่าวว่าโอ้ชาวนรกเอ๋ยฮันตะอริฟูนะฮาซาพวกเจ้ารู้ไหมว่าสิ่งนี้คืออะไรฟะยัชรอิบบูนะวะยันซุรูนะวะยะกูลูนะนะอัมฮาซัลเมาตเมื่อนั้นชาวนรกก็จะเงยศีรษะและก็มองไปยังแกะตัวนั้นเราจะพูดว่าพวกเรารู้จักสิ่งนี้นี่คือความตายฟะยุมะรุบิฮิฟะยุซบะฮุท่านรอซูลบอกว่าเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะสั่งให้เชือดแกะตัวนั้นซุมมะยุกาลุยาอะฮลันญันนะคุลูดุนฟะลาเมาตเมื่อนั้นจะมีเสียงประกาศว่าโอชาวสวรรค์เอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลายจงอยู่ในสวรรค์ตลอดกาลโดยไม่ต้องพบกับความตายอีกแล้ววายาอะฮลันนารคุลูดุนฟะลาเมาตโอชาวนรกเอ๋ยพวกเจ้าจงอาศัยอยู่ในนรกตลอดกาลโดยที่พวกเจ้าจะไม่ตายอีกแล้วซุมมะกอรอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอันซิรฮุมยะมัลฮัสเราะห์อิซกุดิยัลอัมรุวะฮุมฟีฆฟละตินวะฮุมลายุมินูนแล้วหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อกล่าวหะดีษบทนี้จบท่านรอซูลก็อ่านอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าและจงเตือนพวกเขาถึงวันแห่งความเสียใจ เมื่อกิจการทุกอย่างถูกตัดสินเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่พวกเขายังคงอยู่ในความหลงลืมและการละเลยและพวกเขาก็มิได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับจะมีความเสียใจใดครับที่มันจะเลวร้ายยิ่งกว่าการที่เราไม่ได้รับความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งไปกว่าการที่เราไม่ได้เข้าสวรรค์แต่กลับต้องเผชิญกับการลงโทษในไฟนรกโดยที่เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ได้อีกแล้วซึ่งในวันกิยามะห์นั่นคือวันแห่งความเสียใจจะเป็นวันที่ผู้ที่เคยถูกปฏิบัติตามนั่นหมายถึงคนที่เป็นผู้นำคนที่เรียกร้องผู้อื่นเมื่อถึงวันนั้นคนเหล่านั้นจะปฏิเสธความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบจากคนที่เคยตามเขาในขณะที่คนที่ทำให้คนอื่นเคยหลงผิดเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะปฏิเสธความรับผิดชอบจากสิ่งที่เคยทำให้คนหลงผิดแม้กระทั่งว่าคนคนนั้นจะเป็นญาติใกล้ชิดกับเราเพียงใดก็ตามก็ยังวิ่งหนีออกจากกันมาถึงวันกิยามะห์ในวันแห่งความโศกเศร้าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอิซตะบัรรออัลลซีนะตุบิอูมินัลลซีนะตะบะอูวะรออุลอาซาบวะตะกัตตะอัตบิฮิมุลอัสบาบอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าเมื่อบรรดาผู้ที่เคยถูกตามได้ปฏิเสธนั่นหมายถึงผู้นำได้ปฏิเสธบรรดาผู้ตามและพวกเขาได้เห็นการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเมื่อนั้นสายสัมพันธ์ที่เคยมีให้กันจะเป็นอันจบสิ้นจะถูกตัดขาดณวันนั้นวะกาลลซีนะตะบะอูลาอันนะลานากัรเราะตันฟะนะตะบัรเราะมินฮุมกะมาตะบัรเราะอูมินนาและเมื่อนั้นบรรดาผู้ที่เคยตามนั่นหมายถึงคนที่เคยเชื่อฟังคนที่เป็นหัวหน้าในดุนยานี้ก็จะกล่าวขึ้นบอกว่าหากว่าพวกเรามีโอกาสที่จะกลับไปมีชีวิตในดุนยาอีกครั้งพวกเราจะไม่มีวันที่จะปฏิบัติตามคนเหล่านี้พวกเราจะปฏิเสธการปฏิบัติตามคนเหล่านั้นเหมือนที่พวกเขาปฏิเสธความรับผิดชอบจากการที่เขาเคยชวนพวกเราและเรียกร้องพวกเราในวันวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่ากะซาลิกะยุริฮิมุลลอฮุอะมาละฮุมฮะซะรอตินอะลัยฮิมฉะนั้นแหละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกเขาเห็นการงานที่พวกเขาเคยกระทำในดุนยาเพื่อจะได้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องเสียใจว่ามาฮุมบิคอริจีนมินันนารและพวกเขาจะไม่สามารถที่จะออกไปจากนรกได้แล้วอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าอีกอายะหนึ่งบอกว่าวัตตะบิอูอะฮซะนะมาอุนซิลอิลัยกุมมินร็อบบิกุมมินกับลิอัยยะติยะกุมุลอาซาบุบักตะตันวะฮุมวะอันตุมลาตัชอุรูนและจงปฏิบัติตามสิ่งที่ดีที่สุดที่ถูกประทานลงมายังพวกเจ้าที่ถูกประทานมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้านั้นจงปฏิบัติตามสิ่งเหล่านั้นก่อนที่การลงโทษจะมาถึงพวกเจ้าอย่างกระทันหันโดยที่พวกเจ้าไม่ทันรู้ตัวอันตะกูนะนัฟซุน ยาฮัสเราะตะอะลามาฟัรรัตุฟีญัมบิลลาห์วะอินกุนตุละมินัสซาคิรีนเพื่อว่าชีวิตหนึ่งจะได้ไม่มีใครพูดในวันนั้นว่าโอ้ความเสียใจเอ๋ยโอ้ชีวิตของฉันเอ๋ยฉันเสียใจเหลือเกินในวันนี้เสียใจต่อสิ่งที่ฉันเคยละเลยต่อหน้าที่ที่ควรจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าแท้จริงฉันแล้วเคยเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยและถากถางและยิ่งไปกว่านั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายมนุษย์จะต้องเสียใจในวันกิยามะห์วันที่พวกเขาได้เห็นที่พำนักของพวกเขาในสวรรค์ หากว่าเขาเคยศรัทธาและประกอบคุณงามความดีและยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าลายดคุลุอะฮัดุนญันนะตะอิลลาอุริยะมักอะดะฮุมินันนาริเอาอาซาท่านรอซูลกล่าวบอกว่าวันกิยามะห์จะไม่มีชาวสวรรค์คนใดจะได้เข้าสวรรค์จนกว่าว่าเขาจะได้เห็นที่พำนักของเขาในนรกเสียก่อนนั่นหมายความว่าหากว่าตอนที่มีชีวิตในดุนยาเขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์เขาจะต้องถูกลงโทษในนรกนั้นท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮ์จะอาลาจะให้เขาเห็นก่อนที่จะได้เข้าสวรรค์ลียัซดาดะชุกรอเพื่อที่เขาจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์จะอาลาให้มากยิ่งขึ้นวะลายดคุลุนนาระอะฮัดุนอิลลาอุริยะมักอะดะฮุมินัลญันนะห์ลาอะห์ซันลียะกูนะอะลัยฮิฮัสเราะห์และจะไม่มีชาวนรกคนใดจะได้เข้านรกจนกว่าว่าเขาจะได้เห็นที่พำนักของเขาในสวรรค์หากว่าเขามีชีวิตอยู่ในดุนยาและทำความดีและมีอีมานและยำเกรงเขาจะได้รับการตอบแทนในสวรรค์ณที่แห่งนั้นอัลลอฮฺจะอาลาจะให้เขาเห็นก่อนที่เขาจะต้องถูกลงโทษในไฟนรกเพื่อที่เขาจะได้เสียใจจากสิ่งที่เขาเคยละเลยเอาไว้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับในขณะที่คนที่เคยเยาะเย้ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่เคยดูแคลนบทบัญญัติแบบอย่างซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อถึงวันกิยามะห์การเยาะเย้ยเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาเขาจะย้อนกลับมาทำร้ายพวกเขาและทำให้พวกเขาต้องพบกับความเสียใจในวันกิยามะห์พออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่ายาฮัสเราะตันอะลัลอิบาดมายะตีฮิมมินรอซูลินอิลลากานูบิฮิยัสตะฮซิอูนอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกโอ้มนุษย์เอ๋ยความเสียใจที่เกิดขึ้นกับพวกเจ้าในวันนั้นนั่นก็เพราะว่าไม่มีรอซูลท่านใดมายังพวกเจ้าไม่มีบทบัญญัติใดที่รอซูลได้นำมาเว้นแต่คนเหล่านั้นจะเยาะเย้ยและก็ดูหมิ่นและถากถางต่อรอซูลท่านนั้นและบทบัญญัติของนบีท่านนั้นในขณะที่คนที่เคยพยายามขัดขวางศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนทางที่ถูกต้องของพระองค์และประกาศตนเป็นศัตรูกับคนที่อัลลอฮฺทรงรักและคอยที่จะขัดขวางคนที่เรียกร้องไปสู่ความถูกต้องและใช้ทรัพย์สินบริจาคเงินทองของเขาไปในการขัดขวางคนที่ทำงานอยู่ในเรื่องของศาสนาสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะต้องทำให้เขาได้รับกับความเสียใจ ทั้งในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในดุนยาเมื่อศาสนาของอัลลอฮ์และแนวทางของพระองค์ได้รับการช่วยเหลือและได้รับการปกป้องและเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะต้องเสียใจอันเนื่องมาจากตอนที่เขาถูกไล่ต้อนลงไปในนรกยะฮันนัมอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าอินนัลลซีนะกะฟะรูนะอินนัลลซีนะกะฟะรูยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมลิยซุดดูอันซะบีลิลลาห์ฟะซยุนฟิกูนะฮาซุมมะตะกูนุอะลัยฮิมฮัสเราะห์ซุมมะยุกลบูนวัลลซีนะกะฟะรูอิลาญะฮันนัมยุฮชะรูนแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ใช้จ่ายทรัพย์สมบัติของเขาเพื่อที่จะขัดขวางผู้คนจากหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็บริจาคเงินบริจาคทองไปเพื่อเหตุนั้นแต่แล้วการกระทำนั้นจะทำให้พวกเขาจะต้องพบกับความเสียใจและพวกเขาจะได้รับกับความปราชัยนั่นหมายถึงความพ่ายแพ้และพวกเขานั้นหมายถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะต้องถูกต้อนลงไปในนรกยะฮันนัมในขณะที่การปฏิเสธต่ออัลกุรอานจะกลายเป็นความเสียใจให้แก่พวกเขาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ส่วนในดุนยาจะไม่ได้รับความจะไม่ได้รับทางนำและความสบายใจจากการที่ได้อ่านอัลกุรอานเราจะพลาดจากความนอบน้อมในขณะที่เราใคร่ครวญอัลกุรอานจะพลาดกับความสุขอันล้ำค่าเมื่อเราได้รู้และเข้าใจในความหมายของอัลกุรอานแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์เราจะต้องเสียใจอย่างมากเมื่อได้เห็นบรรดาผู้ที่ศรัทธาได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่จากการอ่านจากการใคร่ครวญจากการปฏิบัติตามและไม่ละเมิดบทบัญญัติของอัลกุรอานและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าว่าอินนะฮูละตัซกิเราะตุนลิลมุตตะกีนและแท้ที่จริงอัลกุรอานนั้นคือข้อเตือนใจสำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงว่าอินนาละนะอะละมุอันนะมินกุมมุกัซซิบีนและแท้จริงเรานั้นหมายถึงอัลลอฮ์รู้ดีว่าในหมู่ผู้เจ้ามีผู้ที่ปฏิเสธว่าอินนะฮูละฮัสเราะตุนอะลัลกาฟิรีนและแท้จริงอัลกุรอานนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต้องเสียใจเมื่อถึงวันกิยามะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อถึงวันกิยามะห์บรรดาคนที่เคยปฏิเสธต่ออัลลอฮฺปฏิเสธต่ออัลกุรอานปฏิเสธต่อวันสิ้นโลกปฏิเสธต่อบรรดานบีปฏิเสธต่อกอฎอกอดัรและปฏิเสธต่อสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องศรัทธา หัวใจของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเสียใจที่ไม่มีวันจบสิ้นแม้ว่าพวกเขาจะถูกลงโทษในไฟนรกแล้วก็ตามส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นแม้ว่าพวกเขาจะมีความเสียใจอยู่บ้างต่อความดีที่เคยละเลยต่อการทอดทิ้งอัลกุรอานและความชั่วที่เคยกระทำในขณะที่มีชีวิตอยู่ในดุนยาแต่ความเสียใจเหล่านั้นจะหมดลงจะสิ้นสุดลงเมื่อเขาได้เข้าสวรรค์ตราบใดที่เขาตายไปในวันกิยามะห์ตราบใดที่เขามาถึงในวันกิยามะห์โดยไม่มีชีริกใหญ่ติดตัวไปจนถึงวันกิยามะห์พระนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอิกรออูซูเราะตัลบะกะเราะห์พวกท่านทั้งหลายจงอ่านซูเราะห์อัลบะกะเราะห์อ่านด้วยความใคร่ครวญพินิจพิจารณาและปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในนั้นฟะอินนะอัคซะฮาบะเราะกะห์เพราะแท้ที่จริงการยึดมั่นนั้นหมายถึงปฏิบัติตามและยึดมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะกะเราะห์นั่นคือบะเราะกะห์นั่นคือความดีงามนั่นคือความประเสริฐนั่นคือความจำเริญนั่นคือสิ่งที่จะนำพาพวกท่านไปสู่ชัยชนะทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะตัรกะฮาฮัสเราะห์แต่การละทิ้งการอ่านการใคร่ครวญและปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในซูเราะห์อัลบะกะเราะห์นั่นจะเป็นความเสียใจสำหรับเขาวะลายัสตติอุฮันบะตะละในขณะที่บรรดาพ่อมดหมอผีจะไม่สามารถต่อกรกับซูเราะห์นี้นั่นหมายถึงไม่สามารถที่จะทำร้ายคนที่อ่านและใคร่ครวญและปฏิบัติตามซูเราะห์นี้ได้เลยในขณะที่บรรดาคนที่นั่งร่วมวงสนทนาใดก็ตามที่ปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปราศจากการขอดุอาให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาจะต้องได้รับกับความเสียใจอย่างมากในวันกิยามะห์ถึงแม้ว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ในตอนท้ายก็ตามพระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามากออะดะกอมุนมะกอดันลายัซกุรูนะฟีฮิอัลลอฮ์อัซซะวะญัลละไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดที่เขานั่งร่วมวงสนทนาที่เขานั่งประชุมกันที่เขานั่งพูดคุยกันโดยไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่นหมายถึงในวงสนทนานั้นไม่ได้พูดกันถึงเรื่องราวของศาสนาไม่ได้พูดถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เตือนให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์วะยุศ็อลลูนะอะลันนบีแม้กระทั่งว่าไม่มีการขอดุอาให้แก่ท่านรอซูลนั่นหมายถึงไม่มีการพูดถึงท่านรอซูลไม่มีการชื่นชมท่านรอซูลไม่มีการให้ศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณที่แห่งนั้นอิลลากานะอะลัยฮิมฮัสเราะตันยะมัลกิยามะฮ์อินดะคลูวะอินดะคลูอันญันนะตะลิศวาบ เมื่อถึงวันกิยามะห์ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาจะต้องเสียใจเป็นอย่างมากอันเนื่องจากการที่เขาปล่อยเวลาให้มันผ่านเลยไปโดยไร้ประโยชน์ถึงแม้ว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ได้รับการตอบแทนก็ตามในขณะที่คนที่มีหน้าที่ ในขณะที่คนที่มีหน้าที่ต้องดูแลผลประโยชน์ของผู้ศรัทธามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแต่กลับปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่เขาจะต้องพบกับความเสียใจในวันกิยามะห์เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะกุมซะตะฮริซูนะอะลัลอิมาเราะห์วะซะตะซีรุนะดามะตันวะฮัสเราะตันยะมัลกิยามะห์ฟะนิอมัลมุรดิอะห์วะบิซะติลฟาติมะห์ท่านรอซูลกล่าวบอกว่ายุคสมัยหนึ่งจะมาถึงยุคที่ผู้คนกระหายและปรารถนาและใครอยากจะได้ตำแหน่งเป็นผู้ปกครองอยากจะเป็นผู้นำอยากจะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแต่แท้ที่จริงตำแหน่งเหล่านั้นจะกลายเป็นความอัปยศและความเสียใจให้แก่ผู้ที่ได้รับมันหากว่าเขาไม่รักษาหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแต่กลับใช้หน้าที่และตำแหน่งไปกับการกดขี่เย่อหยิ่งอวดอำนาจตำแหน่งนั้นแม้ว่ามันจะมีเกียรติในดุนยาแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์มันจะกลายเป็นความอัปยศและความอับอายของคนคนนั้นท่านรอซูลบอกฟะนิอมัลมุรดิอะห์วะบิซะติลฟาติมะห์แรกเริ่มมันดูชื่นมื่นเป็นที่ปรารถนาของผู้คนเปรียบเสมือนทารกที่กำลังดูดนมจากแม่ของเขานั่นคือตำแหน่งและอำนาจที่คอยหล่อเลี้ยงคนคนนั้นในดุนยาแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์ตำแหน่งนั้นจะกลายเป็นการหย่านมที่เลวร้ายที่สุดเพราะนั่นคือจุดจบที่น่าอัปยศแม้กระทั่งในโลกนี้เองก็ตามเพราะบั้นปลายของมันมักจะจบลงด้วยความเศร้าอาจจะด้วยการถูกปลดลงจากตำแหน่งหรือแม้แต่การถูกฆาตกรรมท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลได้เตือนพวกเราเอาไว้พวกเราจะต้องระวังและพวกเราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งนั่นคือวันแห่งความเศร้าโศกนั่นคือวันแห่งความเสียใจและเราทุกคนจะสามารถรอดพ้นจากวันดังกล่าวได้นั่นก็ด้วยกับการที่เรารีบลงมือกระทำคุณงามความดีในโลกนี้และออกห่างจากการกระทำและพฤติกรรมที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความเสียใจซึ่งเป็นความเสียใจที่หาที่ไหนไม่ได้และเป็นความเสียใจที่ไม่สามารถกลับมาย้อนแก้ไขเรื่องราวต่างๆได้นั่นคือความเสียใจในวันกิยามะห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่มีความสุขมีความปิติมีความยินดีเมื่อถึงวันกิยามะห์ถึงวันกิยามะห์ในสภาพที่ใบหน้ายิ้มแย้มและอิ่มเอมและหัวเราะดีใจในรางวัลตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้รอดพ้นจากการเป็นคนที่มีใบหน้าที่ดำมืดและเสียใจและร้องไห้แม้ว่าเราจะร้องไห้จนกระทั่งน้ำตาเป็นสายเลือดก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือต่อรองสิ่งใดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในวันกิยามะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิม وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود المعتدين، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، فإنهم قد طغوا وبغوا وأفسدوا في البلاد. يا قوي يا جبار يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. اللهم انصر إخواننا المستضعفين الذين شهدوا لك بالوحدانية والذين شهدوا لك بالوحدانية ويتبعون سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا واحفظنا، اللهم احفظنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.